สวัสดีครับ FC แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมยอดวันเก่าๆก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทยาพารวย รวยเชื่อได้น้องอันพารวย กับแม่ปั่นนะครับ แม่ปั่นก็ฝันอีกแล้วนะครับ ฝันว่าคนมาบอกว่าเลขจะออกตัวนี้นะครับ ล่างออกตัวนี้นะครับ ในวันที่1 มีนาคม 67นะครับ เพื่อนที่ใครได้จังไดก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็นนทิยาได้แบ่งปันมาให้ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใช้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนเสมาได้ยังไงตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
แฟนช่องทุกคนนะคะมื่อนี้นนทิยามาตามแนวทางของแม่ปันนะคะ แม่ปันฝันบ่หลายฝันหน่อยๆจักสิแมนบ่แมนเพิ่นฝันว่ามีคนสองคนมาบอกว่า เลขจะออกข้างล่างนะคะ จะออกตัวใดเพิ่นว่าเลขจะออกข้างล่างออกตัวใดเป็นเลขสองตัวนะคะ ไปชมไปฟังน้ำกันเลยค่ะ แม่ปันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นไดก็ได้ไปนอนรีอยู่สุแก่สุมุมแต่ฮ้อนบ่คะ
ก็เป็นแต่อยู่บ่มีหมู่ก็อยู่ไป
ฮ้อน อากาศฮ้อนเดี๋ยวนี้สิเขาเดือนหาแล้วพี่น้องเอ้ย เหี้ยแตกเหี้ยแตนสิเป็นลม
ฮ้อนคักอีหลี
จักสิย่างฮ้อนเมื่อไรจังสิไข่แล้ว
เออ
ละลายว่ามันน้ำแข็งแล้ว
พันมาได้ผมแมงวันเนี่ย
จะว่ากันเด้อคันบ่อันนั้น
เออ
คำแรกคือว่าจังสิ
บ่ได้ว่า
ปางสั่น
บ่ได้ว่ากันเสียเด้
ว่าหยัง
แต่ว่ามันได้อีหลีอยู่หามันบ่ถูกไป
มันก็สร้างมันนะ
อ๋อ
แหม
บ่ถูกกับบ่ว่า
เพราะว่ามัน บ่มีไผฮู้เนาะว่าจะออกตัวใด
จังว่า
ว้ายคันลูกสิได้มายางเมียปานนี้ติ
เป็นแนวทาง
จังว่า
เสื้อเอางวดสองงวดโอ้ยบ่ต้องมายาง
เศร้าเลย
เมื่อยมาทำน้ำหาเลขให้ผู้ใดได้เมียแล้วบ่ไหวแล้ว
เขาละว่าจังซี่แหม
เออ
เขาว่าเลขล่าง ว่าซั่นเขาว่า
เขาว่ามันออกหรือบ่ทันออก
มันบ่ทันออกเขาว่ามันสิออกเลขล่างเขาว่าแม่ปันเจ้าได้เลขไปบ่ได้ว่าจังซี่
มีคนมาถามเหมือนกัน
เขาอยู่พ่อเขาเจ้าของย่างไปเลยไปโทษหมู่เขาอยู่หัน หมู่คนอยู่หันเขาเลยเอิ้นใส่ว่าสิบ่แว่เขาเด้เขาเอิ้นใส่เลยว่า
ค่ะ
เจ้าได้เลขไว้แม่ปันบ่ มาพี่ว่าซั่นพ่อแว่เข้าไป ทีนึงมันออกมันบอกว่า53เด้อเลขล่าง ว่า
ข้างล่าง
เรียงล่างเลย
มีข้างล่างหาสามเลย
บอกเขาเปลี่ยนหน่อย
บอกเว้าน้อยๆอุ้ย
ผู้ที่สองอยู่ฝากกันได้ว่า22เฮ้ยว่าซั่นผู้บอกก่อนว่า53ก็ว่า53บ่ ผู้ใด22ไหมว่าซั่นผู้ที่สองมีซ้ำนั่นล่ะ
อืม
คู่ที่สองนี่ว่า22บนข้างล่าง
ล่างน้ำกันเขาอยู่น้ำกันเขาเฮี้ยงกันนอนเถอะ
แย่งกัน
ผู้นั้นว่าแล้วกันผู้นี้เลยว่าเฮ้ย22กันตัวบ่ กูได้ตรงสี่ไหมวางสิไหม
อืมผู้หญิงคือกัน
เออผู้หญิงคือกันไว้กลางคนนี่แหละ ผู้หญิง
สองคน
สองคน
ผู้หนึ่งบอก22
เออผู้บอกก่อนว่า53ผู้รุ่นนี้22เลย วันนี้ผู้53เลยว่าเฮ้ย สันว่า
คนบอก
53สันดอกว่าสันว่า
คนบอกว่าเลขจะออก
คนหัวเป็นผีน้อย
ว่าก็เห็นเป็นคนแหละ
คนปกติเนาะ
พี่ไม่ยัง
เออว่าเป็นตาญาติว่ามีหยังเนาะ
คนหนึ่งว่าจะออก22คนหนึ่งว่าจะออก53
เออผู้บอกก่อนนะ53พ่อเอิญเข้าไปดอกเข้าไปยืนอยู่ทางหน้าเขาที่ละเขาอยู่สี่สองคนผู้เขาสิบอก
อืม
เขาก็เลยไปอันนี้ว่าสี่ล่างได้53บัดผู้ที่สองเลย22ในเถาะเฮ้ยสันมากูได้53ไหมมึงได้22มึงก็22กันตัวว่ากันว่า
เป็นว่าลาง
เออ
53
วางสั่นล่ะ
คือว่าเห็นตัวแดงไงตัวแดงนี้อย่าง
บ่คันแดงจึงคืนปันใดยังบ่ถืออยู่เฮาเศร้าฝันเนาะว่าสันดอก
โอ้ ตัวไม้ล่ะ
ฝันแต่มื้อใดนี่แม่ฝันว่ามีคนมาบอกว่าเลขจะออก 52 เอ้ย 53กับ
วันที่ 20
วันที่ 20
22
วันที่20
ฝันได้สองมื้อแล้วมื้อนี้วันที่22เนาะ คนหนึ่งบอก22คนหนึ่งบอก53
เออ เขาอยู่น้ำกันนั่นล่ะ
คือน้ำกันคนหนึ่งว่าจะออก22อีกคนหนึ่งว่าจะออก53ส่วนตัวแม่ปันมักตัวใด
โอ้ยแล้วเป็นบ่จักมักเว้ย
อ๋อบ่มัก
เออ
เพราะว่าเป็นคนบ่ซื้อเลขเนาะเลยบ่มัก
เป็นบ่มัก
ฝันน้อยๆ
แต่ว่าเขาบอกแกล้งๆจังซี่อีหลี
บอกน้อยๆบอกแกล้ง
เออ
บอกเป็นโตแล้วเนาะระวัง
มันตารางอย่างเดียวมีผลเนาะแต่ ว่าเป็นไปได้ทั้งบนทั้งล่างหรอวะ
แม่
แล้วเขาก็เน้นอ่ะที่เน้นเป็นตัวเน้นแน่
คนหนึ่งบอก3 53อีกคนหนึ่งว่า
22
คนหนึ่งว่า
เออ
22มันต้องมีคนใดคนหนึ่งเข้านี่เนาะ
เออ
วางสั่น
ฝันเวลาเราใดเราสิแกล้งหรือจังได
เออ เราสิแกล้งล่ะเขาลุกมาเบิ่งโทรทัศน์ก็เลย
เพิ่นฝันน้อยหน่อยพี่น้อง
เออเอามาเนี่ย
ฝันจักนี่
แม่ฝันว่าฝันเห็นโตแดงครึ่งๆกับบ่ออกงวดนี้บ่ฝันหลายฝันหน่อยๆฝันว่าคนสองคนมาบอกเลขอีกคนหนึ่งบอกว่าเลขจะออก53ลางอีกคนหนึ่งบอกว่าบ่แม่นมันสิออก22สองคนต่างคนต่างบอกนี่จักสิออกของผู้ใดเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แม่ฝันว่า ฝันเป็นโตแดงครึ่งๆกับบ่ออกบัดนี้ฝันว่าเขาว่ามันจะออกนี่มันสิออกบ่เพิ่นก็บ่ดีใจย่านพ่อแม่พี่น้อง FC ว่าเว้าไปไสก็บ่ออกจักงวดนะคะ
เออ
เพิ่นก็บ่สำบายใจทางช่องเฮาก็มีแต่คนดีมีน้ำใจออกบ่ออกก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ
นั่นล่ะ คิดนำผู้ไปนั่นล่ะ
เป็นแนวทางนะคะเฮาทายทำให้เป็นแนวทางเป็นความฝันบ่มีผู้ใดรู้ว่าจะออกหรือบ่ออก
คิดนำผู้ย่างนั่นล่ะก็สิว่าเป็นแต่ใดก็บ่ได้เบิ่งนี่มั่งหัน มาเอาได้มื้อหนึ่งสองมื้อมื้อที่สามได้สิออกแม่นบ่ ไปหาเฮาไปแล้วก็ว่าเอามื้อนั้นบ่มาสิบ่ มาเอาลวดเฮามื้อนี้มื้อนั้นจังเอาปะนะ บัดกลางคืนมาฝันเป็นยามมื้อเช้าเลขออกบ่ไปเอาแม่นี่แหมเอาเป็นตะศูนย์ตัว43มันโป่งคักๆตัว
แม่นบ่แม่นบ่
ฮะ
แม่น
แล้วนะว่าฝันว่าคนเนี่ยว่า
ฝันเป็นโตเลยบอกมือเลขสิออก
ว่า
บ่เป็นตูแต่ว่าหังเป็นจานนั่นแต่ว่าเขาแฮงบอกว่ามันแม่น43กันโตก็เลยว่าโตก็เลยตีเอาเองว่าสี่มันเป็นสี่สามจานมันก็เป็นสามที่สามจานบักไงเขาลากเต็มปูนโตโปเรียงกันไว้
อืม
จะเรียงกัน
สุดท้าย
อืม
เด้เขาเฮ็ดไว้
อืม
แต่ว่ามันว่ามันล่าง มันอยู่ขี้ดินเด้
อยู่ลางเหรอมันว่าดอกซี่
หาก่อนน่ะบางหัน
ออกซี่สามลางนะ
สี่สามลาง
เอองวดบางหัน
มันกับบ่ฮู้เนาะว่า ห้ามือกับมันหลายเจ้าได้แสนไปมันสุดท้าย
แม่นมือสุดท้ายมันไล่คลิปลงบ่ทัน
นั่นล่ะ ก็เลยว่า
ครับ
ตอนเที่ยงก็
โอ๊ย คือนำผู้เที่ยวพากันเที่ยว
เลยเที่ยงแน่ก็บ่อยากลงแล้วเนาะย้านเขาเจ้าว่า
คือนำผู้พากันเที่ยวมายามใดก็บ่ได้จักเที่ยจัน
บ่เป็นหยัง บ่มีผู้ใดว่า
เอาก็เนาะ
ก็ไทยทำให้เป็นแนวทางแม่ปันก็บ่รู้ดอกบัดห้าออกแล้วมาเว้านี่เพิ่นจังสิว่า
หน้าที่นะ เออ
ตอนยังไม่ออกทำไมไม่บอก
เออเฮาก็บ่ฮู้ว่าเนาะ
ออกแล้วมาพูดทำไมพูดแล้วมันก็ซื้อไม่ได้ไม่แต่หลอกให้เจ็บใจแล้วเนาะน่ารวยเนาะ อ้าวสรุปว่างวดนี้แม่ปันบ่ได้กักไว้บอกแล้วฟันหน่อยๆฟันบ่หลายบ่อยากเว้าหลายใหญ่ห้างเลขมีแค่สองคู่เพิ่นฝันว่ามีคนมาบอกว่าเลขจะออกข้างล่าง53แต่ว่าอีกคนหนึ่งบอกว่า22นะคะคนสองคนบ่รู้ว่าของผู้ใดจะใช่ของผู้ใดจะใกล้เคียงเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ทางช่องเฮานี่ก็เป็นแค่สื่อ เป็นสะพานบุญให้ทุกอาจารย์ทุกสำนักให้เป็นแค่แนวทางกับบ่รู้เด้อค่ะ
แนวทางนะ
ว่าจะออกหรือบ่ออกใช่บ่ใช่นะคะ ขอบคุณแม่ปันหลาย
วันนี้ให้แม่ปัน
ๆ เด้อค่ะที่เอาแนวทางมาฝากงวดนี้ให้ FC โชคดีนำเด้อค่ะ
วันนี้ให้แม่ปันเขาแน่เนาะ
ยังว่าดูเที่ยวคักแล้วนาสิพากันได้เข้าจักเที่ยก็บ่ได้เข้า
ฟังเป็นโศกแล้วบ่
ครับกับวางบา FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สรุปเลขของแม่ปั่น นะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ที่สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แม่ปั่นฝันอีกแล้ว ฝันว่า เลข จะออกตัวนี้ ล่างตัวนี้เพิ่นว่าเขาว่านะครับ ในวันที่1มีนาคม67นะครับ เขาก็บอกว่าคนที่หนึ่งก็บอกว่า53นะครับ ข้างล่าง53คนที่สองก็บอกว่า22นะครับ ก็มีบอกสองคนสองตัวนะครับ ล่างทั้งหมดนะครับ ไปกับบน ไปกับล่างอย่างเดียวนะครับ ก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็อยู่ที่เพียงเท่านี้พบกันอีกในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับ